คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หอผู้ป่วยหนักโรคหัวใจและหลอดเลือด ซี ซี ยู โรงพยาบาลชลบุรี โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน หัวใจเป็นอวัยวะที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อที่มีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย จะมีหลอดเลือดเลี้ยงหัวใจที่เรียกว่าหลอดเลือดแดงโคโรนารี ซึ่งถ้าหากหลอดเลือดนี้ตีบแคบตันลง จะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดและตาย สาเหตุโรคกล้ามเนื้อหัวใจเกิดจากการตีบแคบหรืออุดตันของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจ ทำให้เลือดไม่สามารถไหลผ่านหลอดเลือดได้เป็นปกติ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในที่สุด หลอดเลือดหัวใจตีบ เกิดจากการที่ไขมันไปเกาะผนังหลอดเลือดมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เลือดไหลผ่านได้น้อยลง ทำให้ไขมันแตกออก กระตุ้นให้สร้างลิ่มเลือดมาอุดตันหลอดเลือดหัวใจ ส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ไม่สามารถสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกาย และหากไม่ได้รับการรักษา จะทำให้เกิดอันตรายและเสียชีวิตในที่สุด ปัจจัยเสี่ยงของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ประวัติในครอบครัวที่ป่วยด้วยโรคหัวใจ อายุมากขึ้น สูบบุหรี่ ขาดการออกกำลังกาย อาการ เจ็บหน้าอก เจ็บมากที่สุด เหมือนมีอะไรมาทับบริเวณอกด้านซ้าย บางครั้งอาจร้าวไปถึงแขน หลัง กราม หรือขากรรไกร เจ็บตลอดเวลา นั่งพักก็ไม่หาย อาจมีใจสั่น หน้ามืด เป็นลม คลื่นไส้ หรืออาเจียนร่วมกับเจ็บหน้าอกด้วย การรักษา การให้ยาละลายลิ่มเลือด เพื่อสลายลิ่มเลือดที่มาอุดตันหลอดเลือดหัวใจ ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจมากขึ้น การสวนหัวใจหรือการทำบอลลูน การฉีดสารทึบรังสีเข้าไปในหลอดเลือดหัวใจ ผ่านทางสายสวนหลอดเลือดแดง ถ้าพบมีการตีบแคบของหลอดเลือดหัวใจ จะใส่บอลลูนขยาย เพื่อดันให้บอลลูนขยายออก เบียดคราบไขมันหินปูน ที่เกาะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดให้ยุบแบนลง และขยายหลอดเลือดให้กว้างออก เพื่อให้เลือดไหลไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ดีอีกครั้ง ในกรณีที่แพทย์เห็นว่ารอยตีบยังไม่กว้างพอ ก็จะใส่ขดลวดเล็กๆ หรือสเตนต์เข้าไปยึดติดผนังหลอดเลือด เพื่อป้องกันไม่ให้หลอดเลือดตีบซ้ำได้อีกด้วย การผ่าตัดบายพาส ซึ่งจะทำในกรณีที่ไม่สามารถทำในวิธีข้างต้นได้ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้หลังสวนหัวใจ แพ้สารทึบรังสี ซึ่งมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน หรือความดันโลหิตต่ำ บางรายเกิดการฉีกขาดของหลอดเลือดโคโรนารี เกิดการตกเลือด บางรายเกิดก้อนเลือดอุดตันในหลอดเลือดแดง อาจทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน บางรายอาจเสียชีวิต ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง และไตวายเฉียบพลัน การดูแลตนเองเมื่อกลับบ้าน หนึ่ง การรับประทานยาตามแผนการรักษา ยาบางชนิดอาจต้องรับประทานต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือนหรือตลอดชีวิต เพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำ หรือลดภาวะแทรกซ้อนจากตัวโรค เช่น ยาต้านเกล็ดเลือด มีความสำคัญมากในกลุ่มผู้ป่วยที่มีโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และป้องกันการอุดตันบริเวณที่ใส่โครงตาข่ายค้ำยัน หลักการรับประทานยาต้านเกล็ดเลือด รับประทานอย่างสม่ำเสมอ ห้ามหยุดยาเอง ภายหลังรับประทานยาอาจมีเลือดออกง่าย หากต้องการการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือทำฟัน ต้องแจ้งให้แพทย์ทราบทุกครั้ง และควรปรึกษาแพทย์โรคหัวใจทุกครั้ง นอกจากนี้ ยารักษาโรคประจำตัวอื่นๆ เช่น ยาลดความดันโลหิต ยาลดไขมันในเลือด ยาขับปัสสาวะ และยารักษาเบาหวาน ก็ต้องรับประทานอย่างเคร่งครัดเหมือนกัน ซึ่งยาเหล่านี้จะช่วยลดสาเหตุของโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สอง รับประทานอาหารที่เหมาะสม อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ อาหารไขมันสูง กุ้ง ปลาหมึก หวาน เค็มจัด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่วนอาหารที่ควรรับประทาน เช่น ผัก ผลไม้ โปรตีนที่ได้จากเนื้อปลา แต่อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ในปริมาณที่เหมาะสม สาม หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้หัวใจทำงานหนัก เช่น การเบ่งถ่ายอุจจาระ ไม่ควรยกของหนัก ห้าถึงสิบ กิโลกรัม หรือมีอารมณ์โกรธ สี่ ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ห้า เลิกบุหรี่โดยเด็ดขาด เพราะอาจทำให้หลอดเลือดกลับมาตีบตันซ้ำอย่างรวดเร็ว หก การมีเพศสัมพันธ์ของผู้ป่วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ทดสอบโดยการเดินขึ้นบันไดสองชั้นของบ้าน แล้วไม่มีอาการเหนื่อย หรือเดินเร็วๆรอบบ้าน โดยไม่มีอาการเหนื่อย ไม่เจ็บหน้าอก ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ เจ็ด ควรพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมง ไม่มีความเครียด เช่น ทำบุญ นั่งสมาธิ ดูหนัง ฟังเพลง แปด การดูแลแผลบริเวณที่ทำ ห้ามแผลเปียกน้ำ สาม วัน หากมีอาการบวม แดง ร้อน ปวดแผล ควรมาโรงพยาบาล เก้า มาตรวจตามนัดสม่ำเสมอ หากมีอาการผิดปกติ เช่น เจ็บหน้าอกมากขึ้นบ่อย เหนื่อยง่าย ไอตลอด บวม หรือหากเกิดภาวะฉุกเฉิน ให้โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอรับความช่วยเหลือต่อไป